สังโฆอิมัง สะปะริวารัง
เงียบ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 ไว้ก่อนครับ
กฐินะเภสัง
ฟังเสียงรีบครับ
ปะฏิคคัณหาตุ
หา
ปฏิฆะเหวา จะอิมินา ภิกขุนะ กะฐินัง อัฏฐารตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
สงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐินจีวร
ผ้ากฐินจีวร
กับทั้งบริวารเหล่านี้
กับทั้งบริวารเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
และภิกษุสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ผ้ากฐินกับทั้งบริวารนี้
ผ้ากฐินจากทั้งบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
รับแล้ว จงกากฐิน
จงกางกฐิน
ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
ซึ่งกาลและนานเถิดสา
สาธุ
ขนลุกเลยขนลุกจริงๆน้องพาสวด
นั่งกอดเงาหรือบาดนี่
น้องพาถวาย
โอ้ หลอดว่ารอบผม
เก่งเก่งเก่งจริง
ไปไปฮอดบ้าน
ขอเชิญท่านอธิบดีกับ
สาธุสาธุ
ผมข้าที่นอนเลยบ่อาบน้ำ
ท่าน สี่ท่านเมื่อกี้ท่านผอ.สำนัก มาถวายผ้าทั้งหมด เดี๋ยวพระสงฆ์จะทำการอุปโลก
ลูกเก่งมาก
มีช่องเนี่ยสอนเนี่ยอย่างมีรายได้ที่เขา
รูปที่หนึ่งและรูปที่สองเสร็จแล้วพอพระสงฆ์อุปโลกเสร็จพระ
ๆอืมมัน
ไปเรียนมันได้หาพันถึงหน่อย
สงฆ์จะลุก จากนี้
อืมเนี่ย
เข้าไปอุโบสถเพื่อทำการกลับไปนั่งที่เดิมกลับนั่งที่เดิมได้
ผมไปขอนแก่นครับเป็นโคราชบุรีรัมย์ สุรินทร์เนี่ยผมไปได้เลยไปขอนแก่น
นั่งเดิมก่อน
อาจอาจจะมีอาจจะมีสองไออาจจะมีสาม
นั่งที่เดิมได้เลย เสร็จแล้วพระสงฆ์ก็จะออกมา
สามสี่เนี่ย
รับ
สามอาจจะอยู่กรุงเทพ
บริวารกฐินทั้งหมดแล้วจึง
ต้องถาม
กรวดน้ำรับพรพร้อมกันเป็นอันว่าเสร็จพิธี
บอลลงโคราช
บ่ฮู้คือกัน
สุรินทร์ ลงโคราชลงสุรินทร์ใช่
อืม
เขาไปได้ ขอนแก่นมันไกลเลย
ไกลแล้วนี่ก็ออกจากปทุมมาเด้นะ ไปเรียนน่ะ ขับรถไปเอง
ผมอยู่อยู่แถวรังสิตบ่ครับ ครับ เอามองที่วัดเด็กน้อยอันไฟใหม่บ่
แม่นแม่น
สัมมาสัมพุทธัสสะ
หรือว่าทุกๆคนถวายทอดผ้าทอดกฐินไปพร้อมๆกันกับทางลูกสาวไปด้วยกันเลยท่านไม่ไลฟ์สดทั้ง
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทั้งข้างนอกทั้ง
ผ้ากฐินทาน
ทั่วโลกเลยค่ะเพราะว่าเราออนไลน์กัน
กับทางผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้
ให้ได้รับบุญให้ได้รับบุญร่วมกัน ค่ะ
เป็นของนายเอกวัฒน์ศรีคำ นางมนฤดีเข้าอุดม
ตั้งจิตอธิษฐานเอานะครับตอนนี้พระท่าน
และนางสาวรัตนาพรหอมหวน
หลวงพ่อกำลังเริ่มสวดแล้วนะครับตั้งจิตอธิษฐานเอานะครับ
พร้อมด้วยคณะศรัทธา ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะ พร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาช่วงไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้ เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระภิกษุทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรณาไว้ว่า พระภิกษุรูปใด ประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการ มีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินภารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระภิกษุทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้ภิกษุรูปนั้นเถิด
อ๋อ นะครับต่อไปก็รับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ที่รับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้
แต่คัตมาดเท่าไหร่ เนี่ยพุ่ง
ข้าพเจ้าพิจารณาแล้วเห็นสมควรแก่
จัด
พระอาจารย์ตลอดจนเหมือนสิริพุทโธเจ้าอาวาสวัดหนองคู ผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อที่จะกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าเห็นสม ถ้าภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซจงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทิน สาธ
สาธุ
ุ
สาธุได้ครับทุกคนสาธุไปพร้อมๆกัน
ใครจะไปเข้าห้องน้ำก็เข้าได้ตอนนี้เดี๋ยวพระจะกลับมาใครจะขยับไปเยื่อนเด็กๆเสิร์ฟน้ำอย่าลืมนะลูกดูแลแขกเหลือทุกคนดูน้ำดูท่าให้เรียบร้อย
พี่จะพี่จะไม่เข้าไปใกล้มากนะคะ เพราะว่าเสียงจากในไลฟ์สดมันดังออกมานะคะ มีครับ โอเคใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าเวลาคุณฟ้ากับว่างคุยกันมันเสียงมันออกมาดังมาก
ตอนนี้พระอาจารย์ขึ้น กุฏิแล้วนะคะ เดี๋ยวสักครู่ จะลงมารับกฐินอีกครั้งหนึ่งค่ะ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ นี่เป็นบุญใหญ่ สามัคคีกันจริงๆ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่เนาะทุกคนร่วมแรงร่วมใจกัน สร้างขึ้นมาเพื่อ อีหลาและครอบครัวอีหลาเนาะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ